เรามาดูลม ที่จริงจะดูที่ไหนก็ได้ก็คำว่าลมนี่ไม่ใช่อากาศ เป็นธาตุในร่างกายของเรา ความรู้สึกที่พัดไปพัดมา มีไม่ใช่เฉพาะที่จมูกมีที่เส้นประสาทก็มี ที่เส้นโลหิตก็มี แต่ลมนี้ก็มีฐาน ที่ท่านเรียกว่าที่พักของลม คือจุดในร่างกายของเราที่รู้สึกว่า ซึ้งในเรื่องของลม เมื่อหายใจสบายมันจะรู้สึกสบายมากตรงนั้น เพราะฉะนั้นเวลาดูลมของเรา ไม่ต้องดูเฉพาะที่จมูกจะดูที่ไหนก็ได้ที่เราสังเกตได้ว่าสบายหรือไม่สบาย เพราะเรื่องสำคัญของเราไม่ใช่ว่าจะต้องดูจุดนั้นจุดนี้เรื่องสำคัญก็ขอให้ใจของเรา ยินดีพอใจที่จะอยู่ตรงนี้ เพื่อจะได้มีความสุข ที่ไม่ใช่ความสุขของกามความสุขของกามมันอยู่ที่รูปสวยกลิ่นหอม เสียงไพเราะ รสอร่อย สัมผัสที่อุ่นนิ่ม นั่นเรียกว่าสุขของกามสุขของรูปเนี่ยความสุขที่เกิดจากธาตุในร่างกายของเรา ความอุ่นความเย็น ความแข็ง ลมที่พัดไปพัดมา อากาศธาตุคือความว่าง นี่เราพยายามแต่งสิ่งเหล่านี้ให้มันพอดี เมื่ออยู่กับท่านพ่อเฟื่องท่านจะให้ดู ลมไว้ก่อน สังเกตดูไว้แล้วท่านจะสอน แต่ละคนแต่ละคนสอนไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับว่าท่านจะให้เราไปที่จุดใดจุดหนึ่งที่นี่บางคนก็อยู่ทางเหนือบางคนอยู่ทางใต้ บางคนก็อยู่ทางทิศตะวันออกบางคนก็อยู่ทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นพวกทิศตะวันตกก็ต้องบอกว่าให้ไปทิศตะวันออกนะ ไอ้พวกที่อยู่ทิศตะวันออกบอกให้ไปทิศตะวันตกนะ เพื่อใช้รวมกันที่จุดเดียว คนแต่ละคนที่มาภาวนา จะบอกว่าไม่สมดุล เอียงไปนู่นเอียงไปนี่ ท่านก็ต้องให้กลับมาเอียงให้มันตรงขึ้นมาให้ตั้งตระหง่าน เที่ยง บางคนก็จะมีนิมิตบางคนไม่มีนิมิตบางคนก็สงบง่าย แต่เกิดปัญญายาก บางคนก็เกิดปัญญาง่ายแต่สงบยาก ถ้าเป็นคนช่างคิดท่านจะบอกให้พักจิตของเราไว้ก่อน ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องปัญญา ก็เมื่อใจสงบแล้ว นิสัยของเราที่ชอบสังเกตนึกคิดนี้มันก็จะค่อยสังเกตได้ แต่ว่า ความสังเกตของเราถ้าว่าใจไม่สงบมันก็ยังหยาบ เพราะฉะนั้นให้สงบนิ่ง อยู่กับที่ ทีนี้ถ้ามันไม่นิ่ง ต้องใช้ความคิดคอยตะล่อมเข้ามา มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านพ่อเลยเทศน์ องค์ของฌาน ต่อสู้กับนิวรณ์นิวรณ์มีห้า องค์ของฌานฌานที่หนึ่งก็มีห้าเหมือนกัน คนที่บันทึก เขาก็จำไม่ได้ว่าท่านพูดอะไรจำได้ว่าท่าน เอา องค์ของฌานแต่ละองค์องค์ลงให้มันต่อสู้กับนิวรณ์ ท่านอาจจะเห็นว่ามัน อาจจะไม่ช่วยคนนั้นท่านก็ไม่ค่อยจะเทศเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ว่ามันช่วยคิด ว่าจิตที่เป็นฌานนั้น ทั้งห้าองค์ นั่นก็ต่อสู้กับนิวรณ์ทุกอย่างแต่ว่าองค์ใดองค์หนึ่งมันจะเน้น กับนิวรณ์แต่ละข้อแต่ละข้อไม่เหมือนกัน เริ่มแรกก็จะมีวิตก วิตกที่หมายถึงว่าเราวิตก เรื่องลมภายในตัวของเรา กายคิดว่าลมนี่สำคัญมาก เราต้องดูเขา เป็นตัวชีวิตของเราทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเราจะให้ใจสงบใจของเราต้อง อยู่กับความสบายเพราะฉะนั้นหาความสบายกับลม ถ้าไม่งั้นมันจะหาความสบายกับ ความสุขกับ กามฉันทะกับ ความอยากในกามเกิดกามวิตกนั่นแหละหรือว่าเราต้องเปลี่ยนวิตกของเราอย่าไปวิตกเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสให้วิตกเรื่องของลม เพื่อจะต่อสู้กับนิวรณ์ตัวนั้น ข้อที่สองวิจาร เมื่อเรานึกถึงลมเราต้องพิจารณาลมดู ว่าทำยังไงจึงจะได้ผลที่ดีหายใจแบบนี้ได้มีผลดีไหม หายใจแบบนั้นมีผลดีไหม เทียบกันดู บางทีก็ดูสัญญาของเราว่าเวลาหายใจเข้า ลมมันเริ่มตรงไหน แล้วมัน เข้ามาในตัวของเรามันผ่านตรงไหนบ้าง ลมอยากก็ ไปอย่างหนึ่งลมละเอียดก็ไปอย่างหนึ่งมีลมที่ละเอียดมากพอเริ่มหายใจเข้าแล้วมันไปหมดแล้วทั่วร่างกายแล้ว มันเร็วมาก อย่างนี้ก็มี การพิจารณาแบบนี้ท่านบอกว่ามันจะช่วยแก้ วิจิกิจฉาของความลังเลสงสัย ค่าความสงสัยนี้เราสงสัยตรงที่ว่า อะไรเป็นกุศลอะไรจะเป็นอกุศล แต่ถ้าบอกว่ามีอย่างเดียวก็พิจารณา พยายามสร้างกุศลขึ้นในจิตใจของเราแล้วก็ดูผลเป็นอย่างไรบ้าง เทียบกับจิตที่เป็นอกุศลเป็นยังไงบ้างอันไหนดีกว่ากัน พอเราเห็นว่ากุศลดีกว่า เราก็หมดสงสัย แน่ใจว่าเราเห็นแล้ว เพราะฉะนั้นวิจารณ์มันจะต่อสู้กับวิจิกิจฉา จากนั้นก็เอกคตาความเป็นหนึ่ง นี่ต่อสู้กับ อุทธัจจะกุกุจจะก็ใจที่ฟุ้งซ่านรำคาญ ที่มันฟุ้งซ่านมันกระโดดไปนู่นกระโดดไปนี่ เดี๋ยวคิดนั่นเดี๋ยวคิดนี่ อยู่กับที่ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันไม่สบาย แต่ถ้าหากว่าเราวิจารณ์จนเกิดความสบายขึ้นมาเราก็อยู่ตรงนั้น ให้ยินดีตรงนั้น นี่ความสุขนี่ก็ ช่วยต่อสู้กับกิเลสที่ว่าพยาบาท เมื่อมีความสุขในจิตใจของเราเราจะไปพยาบาทคนอื่นทำไม ไม่ได้หวังความทุกข์ให้ใครๆทั้งนั้นเพราะเรามีความสุขในตัวไอ้คนที่หวังให้คนอื่นเป็นทุกข์เพราะเขาเองก็มีทุกข์ นายกูทุกข์ก็ให้ทุกข์กันทั้งหมดมันคิดอย่างนั้น แต่เมื่อ วิตกวิจารเอกคตา นั่นซึ่งเป็นตัวเหตุ ประกอบให้แล้วให้มันถูกต้องแล้วสุขก็ต้องตามมา แต่ก็ปิติก็ตามมาอีกด้วยปิตินี่มันมีกำลัง ซาบซ่านในทั่วตัวมีความอิ่มในตัว นี่ต่อสู้กับ เทนเมธะของความง่วงเหงาหานอน ที่จะต่อสู้กับกิเลสมันต้องมีครบทั้งห้าองค์ แต่อย่างที่ว่าองค์นี้ก็แน่นตรงนั้นองค์นี้ก็แน่นตรงนี้ เวลาทำงานด้วยกัน ใจของเราก็คิดว่าจะเอากับนิวรณ์ทำไม แต่ก่อนมันสนุก มันเข้าข้างกับนิวรณ์ เวลากามฉันทะเกิดขึ้นมาก็เห็นว่าสิ่งนี้ก็สวยดีจริงๆอร่อยจริงๆน่าปรารถนา เวลาเกิด พยาบาทขึ้นมาว่าคนนั้นไม่ดีจริงๆน่าจะให้เขาทุกข์บ้าง นะ เวลาง่วงขึ้นมาเอ้า ง่วงแล้ว มันมีกำลังแล้ว ไอ้ง่วงหลอกมีก็เยอะแยะอยู่ในโลกนี้ บางทีนั่งภาวนาง่วง เลิกจากภาวนาเปิดโทรทัศน์ไปดูหนังไปถึงเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง ยังได้ เพราะอะไรเพราะใจไม่สนใจ มันเกิดเบื่อ แต่เมื่อมีปิติขึ้นมา มีกำลัง ไม่เบื่อมันก็รู้สึกซาบซ่านทั่วตัว ไล่ไล่ไล่เราเข้าข้างกับนิวรณ์ก็ไม่เห็นมีอะไรดีกว่าที่เมื่อเราสร้างสิ่งที่ดีกว่าขึ้นมา ต่อสู้กับนิวรณ์ได้ จะทำให้เราพิจารณากิเลสทั้งหลาย ถ้าบอกว่าในการพิจารณามี5ขั้น ขั้นแรกก็ดู สมุทัยของเขาก็ที่เกิดของเขา มันเกิดตรงไหนมันเกิดที่จิตใจของเรา เราจะไปโทษ ว่าใจของเราเกิดราคะเพราะสิ่งภายนอกหรือเกิดโทสะเพราะสิ่งภายนอกไม่ถูกใจของเรามันหาเรื่องอยู่ เบื่ออะไรขึ้นมาก็นึกว่าอยากจะได้อันนั้นอยากจะได้อันนี้แล้วมาออกไปหา กิเลสมันก็เลยกำเริบอีกทีหนึ่ง เราจะว่าเหตุมันอยู่ตรงนี้ ต้องดูเหตุ ดูไอ้ ตัวกิเลสตัวนั้นจนมันดับ มันดับเพราะอะไร เพราะเหตุมันดับด้วยทีนี้เหตุมันดับแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้ แต่เราจะเอาอีกเราไม่เอาอีกถ้าเราเอาอีกแสดงว่ายังมีรสอร่อยอยู่ในนั้น ดูรสอร่อยเป็นขั้นที่สาม ว่าเราชอบกิเลสตัวนี้เพราะอะไร เช่นบางครั้งเรา บอกว่าความโกรธเราไม่ชอบแต่ว่ามันใจส่วนหนึ่งมันชอบอยู่ใจของเราเหมือนคณะกรรมการ ซึ่งบางคนในกรรมการบางคนก็ทรยศ มันชอบสิ่งที่ไม่น่าชอบ แต่ลองค้นหาดูว่ามันที่เราชอบมันชอบอยู่ตรงไหน แล้วก็มาเทียบกับโทษนั่นขั้นที่สี่ อย่างท่านจะให้พิจารณาไตรลักษณ์นั่นก็พิจารณาดูโทษของเขา แต่เราจะดูโทษในแง่ไหนก็ตาม ที่เห็นว่า มันไม่น่าเอา แต่มันไม่คุ้ม เมื่อเห็นมันไม่คุ้มนั่นแหละมันปล่อยวางได้ ฉันทะก็หมดราคะก็หมด แต่พ้นจาก กิเลสตัวนั้น แต่พ้นไม่ใช่เพราะว่าเราบอกเราสั่งให้มันปล่อยวาง มันพ้นเพราะปัญญา เห็นชัด มันไม่น่าเอาจริงๆเพราะที่เราเอาที่เราทุกข์อยู่นั้นเพราะเราเห็นว่ามันน่าเอา อยากได้ก็แสวงหาอยู่นั่นแหละ แต่เมื่อเราเห็นว่ามันไม่น่าเอามันก็หยุด เมื่อหยุดแล้ว ก็หันมาดูมรรคที่เราสร้างขึ้นมา เริ่มแรกก็อาศัยมรรคแล้วก็เจริญให้มันดีที่สุดที่จะทำได้ แต่อยู่ไปอยู่ไปมันก็มองเห็นว่าถึงจะดีที่สุดของสิ่งที่เราปรุงแต่งได้ แต่ความที่ว่าเราต้องปรุงแต่ง นั่นเป็นโทษของมัน กระจายของเราอยากจะหาความสงบสุขที่สงบกว่านั้น เราจึงปล่อยวางทางมรรคด้วย ใจก็พ้น เมื่อพ้นแล้วมันจะนี่ ความสุขที่ยอดเยี่ยมไม่มีอะไรที่จะ เทียบได้ ในการปฏิบัติของเรามันมีขั้นมีตอนแบบนี้ กับปัญญาของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ปัญญาที่ ดูในหนังสือ เห็นว่าคนนั้นฉลาดคนนี้คิดได้ดี ท่านก็ต้องเป็นปัญญาที่ต้องอบรม ต้องเปลี่ยนนิสัยของเราเปลี่ยนการกระทำของเรา ให้มันเข้าร่องเข้ารอย ตามหน้าที่ที่ท่านกำหนดไว้ ก็มันเปลี่ยนนิสัยก็เปลี่ยนความเห็นเมื่อเปลี่ยนความเห็นก็ เปลี่ยนนิสัยกลับไปกลับมา จนถึงขั้นที่ไม่ต้องไปยืมปัญญาของท่าน เราก็ ประกอบขึ้นมาของเราเองได้ที่ปัญญาของท่านมันดีอยู่ตรงนี้ สอนให้เรา มีปัญญาของเราเองบ้าง ก็ถ้าไม่ได้ผูกขาดว่า ธรรมะ ที่ท่านพูดเท่านั้นที่จะเป็นธรรมะ การปฏิบัติธรรมของเราความเห็นของเราการปฏิบัติของเรา ถ้ามันได้ผล ก็เป็น ธรรมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นฝึกตามแนวทางของท่าน จนเราประกอบของเราเองได้ เราจะรู้ว่าปัญญาของท่านมันยอดเยี่ยมจริงๆ จากนี้ภาวนาต่อ